ค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนก็อยู่ในช่อง Fern KLYN นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันพิเศษนะคะ เป็นวันหยุด แบบว่าปิดเทอมเทอมหนึ่งนะคะ เรียกว่าปิดเทอมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยว ที่
노을 같은 너의 그 입술이
คือนาชมยงนะคะ เป็น แนวคาเฟ่เล็กๆชิลๆกลางทุ่งนาแถวบ้านของเฟิร์นเองค่ะ มีม้าด้วยนะคะทุกคน
Can you be my la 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 la? Can you be my la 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 la?
ชิลมากค่ะทุกคน อากาศไม่ร้อนเลยนะคะ ดีมากๆเลย ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนแต่ตรงนี้คือเย็นมากใช่ไหมคะกระทีม ฮะ ตอนนี้เรามากับน้องนะคะ แต่น้องไม่พร้อมที่จะถ่ายกับเรานะคะ เราก็เลยต้องถ่ายคนเดียวนะคะ
너의 그 입술이 바다 같은 너의 그 입술이 내겐 어떤 별보다 이쁘지. 너에게로 이어지는 기분이 Can you be my la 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 la? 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 너가 내게 왔을 때 난 말해 너무 귀여워. 너가 있었으면 해 내 옆에 항상 말야 작은 이빨이 오목조목한 얘기를 만들어. 음, 입술의 결 따라 흐르네 yeah, yeah. 우리가 언제나 이렇게 좋을 수 있다면 뭐라도 다 하겠어. 너 입술이 내 볼에 도장을 남기면 난 멋있게 말하겠어. 너는 내 여자고 우린 이제 구름 위로 가. 매일 아침까지 흘러 흘러가. 노을 같은 너의 그 입술이 바다 같은 너의 그 입술이 내겐 어떤 별보다 이쁘지. 너에게로 이어지는 기분이 Can you be my la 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 la? Can you be my la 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 la? Can you be my la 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 la? Can you be my la la la
ค่ะทุกคนที่ที่สองนะคะก็คือ ก็คือที่นี่นั่นเองค่ะ
을 안고 있어도 돼 노을이 지도록 yeah. 넌 너무
ที่นี่มีแมวด้วยนะคะทุกคน เหมียวเหมียว
너를 만나고 내가 많이 변한 것 같아. 내 말이 뭐냐면 우리가 나눈 모든 기억들이 너무나 귀하고 너가 소중하다는 말이야. 우리가
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่คาเฟ่ คาเฟ่แมว <laughs> ไม่ใช่ เป็นอ่า เป็นร้านอาหารนะคะ ก็ชิลๆนะคะ มีอ่าเล่นกีตาร์นะคะ แล้วก็ เป็นนั่งแบบชิลๆ ต้นไม้ มีทุ่งนา
누구보다 더 아름다운 사이가 되기를 원해. 앞으로가 중요하다는 너의 말에 고개를 노을 같은 너의 그 입술이 바다 같은 너의 그 입술이
เอาละนะคะ เรามาชิมนะคะ เราสั่งขนมปังเหมียวลูกอย่านะ อย่ากระโดดขึ้นมานะ เหมียวลูกกินได้ อืม อืม
อืมน้องเคยกินนะ Baifern
ไม่ การไม่คาดคิดนะคะ ตอนนี้น้องแมวกำลังจะกิน
อย่า
น้องคนที่เรากินเสร็จแล้วนะคะ
ห้ามกิน
สามสีอย่าลูกสามสีอย่า
สามสี่
อย่า อย่า
ต้องพูดน้องเขาบอกว่าน้อง
อ่าหมุนหมุนหมุน นมเหนียวนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กาดทุ่งข้าวตอก ไปเลย
내겐 어떤 별보다 이쁘지. 너에게로 이어지는 기분이. Can you be my la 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 la? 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 I deserve it.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สะพานแขวนเขื่อนแม่กวงบ้านของ เฟิร์นเองนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์คนก็ค่อนข้างเยอะปานกลางนะคะ สวยงามมากทุกคนอารมณ์เหมือนอยู่ต่างประเทศ
노을 같은 너의 그 입술이 바다 같은 너의
อ่าก็ได้เวลา กลับบ้านแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่มารับชมนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Fern KLYN ด้วยนะคะว่า อี พี หน้าเฟิร์นจะไปไหน เราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ กับรายการเที่ยวทั้งวัน อี พี หนึ่งแค่ ขอบคุณค่ะ
노을 같은 너의 그 입술이 바다 같은 너의 그 입술이 내겐 어떤 별보다 이쁘지. 너에게로 이어지는 기분이. Can you be my